สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ ที่หนึ่งนะครับ นี่ให้ดูกระเพาะปลายังไม่ได้แกะจากถุงเลยเจ๊นั่งก่อนเจ๊นั่งตรงนี้ก่อนนะเอาจะได้เสียงเข้ามาได้ไม่เห็นหน้าเจ๊โอเค
อ๋อ
อย่างเงี้ยอันนี้เป็นกระเพาะปลาดีนะอันนี้คือตัวดีแต่ตอนแรกอะที่เฮียเขาถ่ายส่งมานึกว่าตัวใหญ่มากปกติตัวพวกนี้จะตัวหนึ่งเป็นกิโล ถ้าตัวหนึ่งเป็นกิโลเนี่ยก็โลหนึ่งล้านกว่า
อืม
ใช่แต่พอมันเป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยมันก็จะไม่แพง
จ้ะ
ใช่ พวกนี้เดี๋ยวต้องชั่งน้ำหนักด้วย ลืมเอาที่ชั่งมาด้วยที่นี่มีอ๋อมีที่ชั่งด้วยเหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้สม
ใช่ไหมโอเคโอเคเอา
มันใหญ่ไม่พอ
ใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้แต่มันใหญ่ไม่พอ
ใหญ่ไม่พอไปว่า
หมายถึงแบบวางไปแล้วมันไม่
ได้ใช้ได้ ใช้ได้400กว่าโอเค เดี๋ยวผมจะขอแกะได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่อันนี้คือเจ้เขาซื้อไว้ตั้งแต่50 ปีแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผม 9,500 บาท
ค่ะ ทุกตัวเลย
50 ปีคือปีหนึ่งกว่านะ2510 กว่า
ตอนนั้นเขา คือเขาเป็นคนใต้ คนตรัง
อ๋อคนจังหวัดตรัง
แต่ว่าที่พ่อแม่เขาอยู่กันตัง
เอากันผมเคยไปเที่ยวกันตัง
ติดริมทะเล
เนี่ยสองตัวนี้ 9,500 เหมือนกันนะแปลว่าตัวละ9อันนี้เป็นตัวเล็กก็เลย
ก็เลยคิด ใช่ใช่
9,500 สองตัว 9,500 อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่สองตัว ใช่ใช่
9,500 แต่ตัวหนึ่งหนักเท่าไหร่เดี๋ยวดูเขาชั่งคร่าวๆนะ ผมว่ามันชั่งยากนะ
มันใช่
เดี๋ยวผม อันนี้ขอชั่งหน่อยนะ เดี๋ยวผมเซตศูนย์กัน โอเคเซตศูนย์นะ ลองชั่งดู500 กว่ากรัม โอเคอย่างเงี้ยผมซื้อเจ้เนี่ย พวกเนี้ยกิโลละ1,200,000ได้ไหม
โลละ1.2 ล้าน มัน
ร
มัน
วมเดี๋ยว
มันต่างกันตรงไหนไอ้ที่เป็นหนาบางอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ อยู่ที่ขนาดใช่ครับคืออย่างนี้ถ้าตัวหนามันจะใหญ่อยู่แล้วมันจะน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว
ใช่
แต่อันนี้มันตัว เล็กปกติตัวหนึ่งจะเป็นโล
อืมก็คือ คนที่เขารู้จักกันน่ะ
ครับ
เขาก็ มีแบบ เล่นไอ้กระเพาะปลาอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วเขาว่าไงฮะ
เขามีร้านขายยา
อือฮึ
ก็เขาก็บอกว่าพี่หมูก็ลองไปให้เขาตีราคาดูแล้วกัน
เขาบอกให้มาตีราคาแล้วครับ
เออเขาก็บอกว่าให้คุณบอลดูว่าราคาตีให้เท่าไหร่แล้วคุณหมูพอใจจะขาย
อือฮึ
ก็ขายหรือไม่พอใจอะไรยังไงก็คุยกัน
ผมมาซื้อง่ายเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เอามาขายผมนี่แหละ
ใช่เขาก็บอกว่าเราก็บอกว่าเนี่ย ดูในคลิปที่เพื่อนเขาส่งมาให้ก็ถามบอกเฮ้ยแล้วคุณจะติดต่อคนขายได้ยังไงเนี่ยเพราะ
คนซื้อติดต่อคนซื้อ
เออ ติดต่อคนที่จะมาซื้อได้ยังไงเขาบอกเขาก็ดูจากในอะไร TikTok ใน YouTube อะไรของเขาไม่รู้
เน้น ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เห็นเฮียก็ส่งมาผมบอกเฮ้ยพี่ น่าจะได้หลายล้านนะเพราะว่ามันปิดเป็น10ตัวใช่ไหม
<laughs> เยอะมากตัวใหญ่มาก
เปล่า เขาถ่ายสองฝั่ง แล้วก็มันดูเหมือนกองเยอะมากนะฮะแล้วดูเหมือนตัวใหญ่มากแล้วตอนหลังที่เฮียเอามือวางท่าไปอ้าวตัวนิดเดียวนี่วะ
อืม
<laughs> บอกผมออกมาแล้วแต่ขับรถหลงไป
ก็เนี่ยอยู่ๆก็ลงมาบอกม้ากระเพาะปลาม้าอยู่ที่ไหนบอกเออแม่เอาไปให้เฮียหินแล้วเอากลับมาแล้วทิ้งไว้อยู่ในห้องนั้นแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แล้วนี่เก็บไว้กี่ปีนะ
น่าจะเอาไว้ที่ห้องเก็บของข้างบน
โอ้โหนี่ซื้อหรือในห้องเก็บของเจอนะอันนี้หรือเจอหรือว่าจำได้ว่ามี
มีแขวนไว้อยู่อย่างนั้น
เอาแขวนไปด้วยเนี่ยดูแต่นี้เขาเก็บดีนะอันนี้ต้องบอกว่าเจ๊นี่เก็บดี
แขวน ไม่รู้ว่าแขวนไว้เฉยๆเนี่ยสภาพเดิมมายังไงก็อย่างนั้นเลย
เนี่ยดู ถุง 50
ราคาละเคย
แต่ผมว่าน่าจะสัก40-50 ปีเนาะ
ได้เพราะว่าบ้านนี่ ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็40กว่าปีแล้วมั้ง
เนี่ยผมขอแกะเนี่ยโอ้โหดำนี่ขนาดอยู่ในถุงเนี่ยยังดำ
ไม่คือวันนั้นคือถุงมันเลอะมากกว่านี้แล้วก็ช่วยกันเอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำเช็ดแต่ไม่แกะออกมาเลยเช็ด
เอา ไม่ ใช่
ไม่งั้นถุงจับไม่ได้เลย
อันนี้ผมฉีกถุงได้ไหมฉีกถุงได้ไหมเพราะว่าถุงมันแตกหมดแล้ว
ได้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 
หรือแกะข้างบนจะยากกว่าไหม แต่เหมือนกันฮะถุงมันไม่มีประโยชน์อะไร
เออใช่แต่ไม่มันเราไม่มีถุงให้ใส่แล้วไง
<laughs> แกะแล้วกันเนาะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถ้าผม ตัวเล็กหมดเลย
เนี่ย
เดี๋ยวนะขออนุญาตวาง ผมใช้ตั้งนี้จะได้
จะได้รู้น้ำหนักใช่ไหม
ตัวเล็กหมดเลย200กว่ากรัม
อันนี้ก็
นี่โอ้โหนี่บางมากเลย
อืม
200กว่ากรัม นี่ก็ได้อะ
ไอ้สองตัวนี้มันน่าจะ เท่ากับไอ้พวกนี้มันถึงราคาเท่ากันหมดเลย
ใช่ใช่นี่500กว่ากรัมเหมือนกัน
ใช่ไหม
อันตัวนี้ 500กว่ากรัม
เนี่ยก็เนี่ยราคาที่เท่าที่ดูที่แฟ
ใช่ 9,500
นเขาเขียนแปะไว้เนี่ยก็ลายมือเขาก็เลยบอกเฮ้ยมันราคา9,500หมดเลยนี่หว่า
ไอตัวนี้400กว่า
เออเนี่ยก็มีเนี่ยเห็นมันเขียนราคาเท่ากันหมดเลย
ตัวเดียวนี้ 400 กว่า ใช่เท่ากันหมดเลย อย่างนี้เจ๊ผมซื้อเจ๊กิโลละ1.2 ล้านได้ไหม เดี๋ยวชั่งดูเนี่ยแต่อันนี้มันชั่งได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยบวกรวมกันแล้วกันเนาะถ้าเดี๋ยวคิดเป็นกรัมละ 1,200
อืม โอ๊ยก็เรามาจดตรงนี้สิ
ไม่อะไรฮะ
ว่าทั้งหมด มัน
แต่นี่มันแตกหมดเลย ทะลุถึงกัน
นี่เห็นเขาดูเขารู้เขาก็บอกพี่หมูไอ้ที่ตรงมันเป็นคาบๆเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเวลา
อือฮะ
หน้าผมสันนิษฐานเขาว่าพวกคนเรือเขาออกเรือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาเอากระเพาะมาเสร็จแล้วเขาไม่ได้ล้างเลือดสะอาด
โอ้
นี่มันคือรอยเลือด
อือหือ
เออเออเราก็ฟังเขาแล้วเราก็เพลินเลยไง
อืม
เออเออ
แต่อันเนี้ย
จริงเท็จเราก็ไม่รู้ไง
หนูแทะ
อืม ใช่เหรอ
ใช่ฮะอันนี้ถ้ามันแหว่งอย่างเงี้ยคือหนูแทะ
อืม
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยหนูแทะถ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ก็ไม่รู้เนี่ยก็ เออไม่รู้เขาซื้อ
เป็นฝังผมว่ามันแทะในถุงว่าถุงมันแตก ถุงเมื่อกี้มันที่มันแตกอ่ะ
โอ
ผมว่ามัน้แทะ
กลายเป็นหนูสุขภาพดี
ใช่หนูพวกนี้มันกัด
เหรอ
ใช่อันนี้ไม่กิน มีตัวเดียวที่โดนกินเนี่ยมันแหว่ง
อืม
อันนี้คือหนูแทะ
เนี่ยไอ้สองตัวนี้มันอยู่ด้วยกันใช่ไหม เนี่ยอยู่
ใช่ครับ ตัวนี้หนูแทะ
ตาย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 แล้วไปโดนที่ไหนเนี่ย
เนี่ยในถุงนี้แหละฮะถ้าถุงมันขาด
เออ
ถ้ามันเป็นตัวที่ถุงขาด
เออแล้วมาจากไหนอะหนู
ไม่แปลกครับกระเพาะปลาหนูมันชอบกิน
เจ๊ แม่กินของดีด้วยนะ
<laughs>
นี่ยังเสียดายอยู่ว่า
จริงๆอ่ะน่าจะมีแบบตัวแบบที่มันเป็นทรงกินทรงไม้ปิงปองใหญ่ๆนะ
ไปทิ้ง ที่เห็นที่
ที่เป็นอย่างเงี้ย
มียวงออกมาใช่ไหม
มีหนวด ใช่ที่เป็นไม้เทนนิสแต่ใช้ไม้เทนนิสอย่างนั้นอ่ะ
เออเราไม่มีไง
เนาะอย่างนี้1.2 ล้านนะเจ๊
ราคาเต็มที่แล้วเหรอ อืม
ไม่เป็นไรเจ๊บอกก็แล้วกันฮะเจ๊เอาเท่าไหร่เดี๋ยวเจ๊บอกเดี๋ยวผมดูว่าไหวก็เอาแต่อันนี้ตัวนี้เสียดายหนวด
อืม
หนูแทะ ตัวเดียว แหมรู้กระทั่งเลือด
เออ
เลยนะ
เออเนี่ยไม่รู้เออเขา
เขาบอกมาโอเคมันเป็นความที่เขาพูดกันมาตลอดแต่เราก็ไม่รู้นะ
ว่ามันจริงเท็จยังไงใช่ไหม
ว่ามันจริง ใช่แต่จริงแล้วก็บางตัวก็เห็นแดงๆ
เออมันเป็นครับเขาบอกเนี่ยพี่หมูเขา ผมสันนิษฐานนะเขาพวกคนเรือเอาแบบ
หมายถึงทั้งหมดเลย
เอามาแล้วก็มา
ลงละ
ขึง
อืม
1,200,000
แต่ไม่ได้ทำความสะอาดมากมายเอาไปขึงแขวนเรือ
อืม แขวนใช่ครับ
ตากกันมาเลย
เฮียครับรบกวนเฮียกดเครื่องตัวเลขไหนกดเครื่องที่เลขไหนฮะ
ตั้งเย็นช่วงที่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเฮียมาดูตรงนี้กันนะเฮียมาอ๋อเนี่ยดูแค่ตัวเลขเฉยๆก็ได้ครับ
ตัวนี้ มา
ไปดูตัวเลข
มาดูตัวเลข
5233เอาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเข้ากล้องกันนะครับ5230
52
523 523 กรัมโอเค
523แล้วเดี๋ยวบวกต่อไปเรื่อยๆ
443.8
443.8
443.5เอาของลมมันพัด
อ้าว
ลมมันพัดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอันนี้ นิ่งละนิ่งละนิ่งละ443.5นะ280.9โอเค มันเดี๋ยวลมมันพัด251.3
251.3 1498.7
1498.7นะโอเคงั้น capture ไว้ก่อน
อืม
ลองคูณได้1,200ครับ คูณ เท่ากับประมาณ1.8 ล้านชุดนี้1.8 ล้าน
หมดนี่
ใช่ครับ จาก 9,500 นะ3ตัว3ถุง 9,500 เท่าไหร่อ่ะ 27,000 28,500 ซื้อมา
39 27
28,500 ผมขอซื้อ1.8 ล้าน
อุ้ยแต่ตอนนั้นต้องคิดว่าทองตอนนั้นน่ะที่
ทองถ้า
บาทละไม่กี่ร้อยบาทเอง
ตอนนั้นทองบาท 1,000 กว่าละถ้าปีหนึ่งกว่า
เออประมาณ
พันกว่าละ เก็บไอ้นี่ดีกว่า จริงๆผมเคยคิดเก็บนี่ดีกว่า
ไม่แต่ตอนที่แฟนเขาซื้อมายังบอกเลยบอกว่าซื้อมาทำไมตั้ง 9,500เสียดายเงินไหม
อ่า แล้วได้กินไหม
ไม่ได้กิน แขวนนะอย่างนั้นแต่ตอนที่แม่แฟนเขามาจากใต้ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
อ่าฮะ
เขาเอามา ต้มให้ฉันกิน
อือฮึ
แต่ไอความที่เราไม่รู้ว่า เขาเอามาแช่น้ำซาวข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาหั่นหั่นหั่นแล้วมาตุ๋นให้เรากิน
อืม มันกินยาก อืม
แล้วเขาก็จะแบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็จะแช่ช่องฟิตไอเราเปิดตู้เย็นมาเราก็นึกว่าสับปะรดเน่าหรืออะไรโยนเขาทิ้งหมดเลย เขา
นึกว่าสับปะรดนะ
เออเขาจะเป็นลมเขาบอกว่า เขารู้บอกว่าเหมี่ยงเหีย เขาเรียกว่าอะไร
เหมี่ยงฮื้อ
เหมี่ยงฮื้อเหมี่ยงเหียอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อันนี้เสียดายตัวนี้มันโดนกัด
เออนี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงแหว่งไปได้เนี่ย
โดนกัดโดนหนูแทะนอกนั้นไม่โดนตัวนี้ตัวเดียวถ้ามันแหว่งนี่คือหนูแทะ เพราะว่าอันนี้อย่างเงี้ยฝั่งนี้ไม่เป็นไร ฝั่งนี้มาปุ๊บแล้วแหว่งเนี้ยหนูแทะ
อืม
มันจะไม่มีทางหั่นแล้วแหว่ง พอหั่นทั้งแหว่งฝั่งนี้ต้องเกิน
เออมันจะต้อง
ถ้าฝั่งนี้เกินฝั่งนี้จะแหว่งแต่อันนี้มันฝั่งนี้เท่ากันเนี่ยโดนแหว่ง
ตาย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  แล้วมันโดนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย
เนี่ย
เออ แปลกนะเนี่ย
โอเคเนาะ1.8 ล้าน
หมดนี่เหรอ ล้านแปด ล้านแปดหมื่นหรือ 1,800,000
800,000 1,800,000เนี่ย1,700,000อย่างนี้ผมให้เพิ่มอีก50,000เป็น1,850,000
สัญญา
1 ล้าน
มาขอทวนทวนสองทวนใช่ไหม
สองถ้วนเหรอเดี๋ยวผมขอเครื่องคิดเลขหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมกดให้
2 ล้านทวนได้ไหมคะ
2 ล้านใช่ไหม หาร เมื่อกี้พันประมาณ1,500นะ1,400 กว่าครับนะ
ใช่ค่ะแคปไปอยู่ค่ะ
อ๋อ เท่ากับโลละ1.33 ล้าน โอเคได้ครับไม่เป็นไร2 ล้านเท่ากับโลนึงตก1,300,000ประมาณ1,340,000
2 ล้านมาโอเคหรือเปล่า
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอเลขบัญชีเนาะบัญชีใครดีอ่ะงั้นเดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายแล้วเอาละเดี๋ยวผมขอเลขบัญชีผมเอา
มันยัง เอา บัญชีอู้แล้วกันอู้จะได้เช็คได้เพราะของแม่
ก็ โอเค ได้ครับก็อันนี้ซื้อเจ้ตกที่กิโลละ1,333,000นะครับก็ เป็นกระเพาะปลาพม่าไอ้นี่มันเป็นของพม่า
เหรอ
ใช่เป็นกระเพาะปลาพม่าแต่ตัวเนี้ยมันโดนหนูแทะ
เสียดายมาก
ใช่แต่ก็โอเคถือว่าเป็นปลาดี แต่ตอนแรกผมนึกว่าตัวหนึ่งเป็นกิโลไง
เป็น
อืม
เห็นถ่ายมาดูใหญ่มากเลยแต่มาดูเอาเห็นมือทาบเอาละตัวเล็กนี่หว่า
ตกใจ
ก็โอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่ากระเพาะปลาเก่าอยากขายก็ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ @boy33399 ครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเค
อืม